ใน ค.ศ. 1821 เป็นต้นมา รัฐบาลอังกฤษได้ส่งเสริมให้พวกเสรีชนเดินทางเข้ามาตั้งหลักแหล่งในออสเตรเลีย ซึ่งพวกเสรีชนส่วนใหญ่เป็นชนชั้นกลางมีการศึกษา เมื่อเข้ามาตั้งหลักแหล่งมากขึ้น ก็เกิดการขยายชุมชน และมีการจัดตั้งรัฐต่างๆ ขึ้นเป็นอิสระจากกัน ซึ่งพวกนี้จะเรียกร้องกฎบัตรที่เคยเรียกร้องสิทธิเลือกตั้งแก่พลเมืองต่างๆ ชายทุกคนในอังกฤษมีการลงคะแนนเรียกคะแนนเสียงด้วยวิธีลับ และอื่นๆ ออสเตรเลียจึงกลายเป็นเวทีเรียกร้องทางการเมืองจนทำให้เกิดการจัดตั้งระบบ
เมื่อ ค.ศ. 1901 มีการจัดปกครองในรูปแบบสหพันธรัฐ ใช้ระบบสองสภา สมาชิกวุฒิสภาเป็นตัวแทนของรัฐ ส่วนสมาชิกสภาตัวแทนของราษฎร เป็นตัวแทนของประชาชนทั้งประเทศ มีนายรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าคณะรัฐบาล อย่างไรก็ตาม ออสเตรเลียยังคงมีความสัมพันธ์กับอังกฤษอย่างเหนียวแน่น
ประเทศออสเตรเลียมีจำนวนประชากรประมาณ 21 ล้านคน ประชากรในประเทศออสเตรเลียแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่ ชนพื้นเมือง ชนผิวขาว และชนผิวเหลือง ชนพื้นเมืองบางส่วนยังอาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ชนบทห่างไกลและมีความเป็นอยู่แบบดั้งเดิม คือการเก็บหาของป่าและสัตว์ด้วยอาวุธที่ทำด้วยไม้ แต่บางส่วนได้อพยพเข้ามาทำงานในเมืองโดยเปลี่ยนมาดำเนินชีวิตแบบและมีความเป็นอยู่ที่ผสมกลมกลืน
ทำให้ชนพื้นเมืองดั้งเดิมในปัจจุบันมีปริมาณลดลง พวกที่อพยพมาเป็นแรงงานให้กับชาวยุโรป รัฐบาลจัดที่อยู่ให้เป็นเขตพิเศษในดินแดนของรัฐควีนส์แลนด์และออสเตรเลียตะวันตกชนผิวขาวในประเทศออสเตรเลียส่วนใหญ่เป็นชาวยุโรป ซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของออสเตรเลีย โดยเฉพาะชาวอังกฤษที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานตั้งแต่แรก ในระยะแรกมีการตั้งถิ่นฐานเป็นไปอย่างช้าๆ จนกระทั่งมีการขุดพบแร่ทองคำในพื้นที่ออสเตรเลีย จึงทำให้เกิดการอพยพผู้คนเข้ามาตั้งถิ่นฐานมากขึ้นเรื่อยๆ และมีจำนวนประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่วนชนผิวเหลืองส่วนใหญ่เป็นชาวเอเชียที่อพยพเข้ามาในระยะหลังสงครามโลกครั้งที่สองโดยเฉพาะชาวจีน
ในยุคแรกที่มีการอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในออสเตรเลียประชากรส่วนใหญ่นำเข้าสินค้าต่างๆ มาจากประเทศในยุโรป แต่เนื่องจากราคาและค่าขนส่งมีราคาสูงทำให้เกิดแรงกระตุ้นให้มีการผลิตสินค้าขึ้นภายในประเทศทำให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆ ในออสเตรเลียมากขึ้น การเลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพของประชากรที่มีความสำคัญต่อสภาพเศรษฐกิจของประเทศ ออสเตรเลีย มากที่สุด เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่ของออสเตรเลียอยู่ในเขตภูมิอากาศแห้งแล้งและเป็นทุ่งกว้าง จึงใช้ในการเลี้ยงสัตว์ได้ดีกว่าการเพาะปลูก สัตว์ เลี้ยงสำคัญได้แก่แกะและโค ปลายคริสตศตวรรษที่ 18 ได้มีการนำแกะพันธุ์เมอริโนที่ให้ขนแกะหนานุ่มมาทดลองเลี้ยง จนกลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจต่อมากลางศตวรรษที่ 19 ได้มีการเลี้ยงแกะเพิ่มมากขึ้นจนทำให้มีการขยายพื้นที่ใน การเลี้ยงแกะและมีการตั้งชุมชนใหม่ เช่น พอร์ตฟิลิป ต่อมาคือรัฐวิกตอเรีย ชนขนแกะกลายเป็นสินค้าออกไปยังอังกฤษที่สำคัญและทำให้ อุตสาหกรรมการทอผ้า ขนส่งของอังกฤษขยายตัวอย่าง ต่อเนื่อง จบแล้วครับ